สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ตาทองไปพ้อของดีเด้อจ้าเด้อ ตาทองลาวไปพ้อของดี ลาวไปกลนเสาไฟเด้อจ้าเด้อ ไปเบิ่งไปลุ้นเบิ่งเด้อจ้า แฟนคลับสุผู้สุคน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ ไปเบิ่งเบิ่งตาทองลาวพ้อหยัง ไป ไปพี่น้องไป แม่นหยังตาทอง ตาทองย่างมาฮอดแล้ว พี่น้อง เด้อจ้าเด้อ ตาทองลาวมากลนเสาไฟเด้อจ้านี่ นี่ ลาวมาพ้อเห็ด ป๊าด พ้อของดีแล้วจ้า
สวัสดีครับ
โอ้ย
มากลนหลุมเพิ่นมาพ้อเห็ด
ตาทองมากลนหลุม มากลนหลุมเสาไฟเด้อจ้า ยายจะเอาลงเสาไฟใหม่ พี่น้อง สิดึงออกจากแม่นบ่เฒ่า สิดึงจากเสาใหญ่มาเด้อจ้าเด้อนี่ เนี่ย ตาทองมาพ้อเห็ดนี่ สิดึงจากเสาใหญ่มาพี้เด้อจ้าเด้อนี่ ข้ามทางมา นี่ ก็เลยไปซื้อเสาเข้ามาเนาะจ้าเนาะ เลยมาพ้อของดี เฮ้ย คลิปแรกแห่งปีของยาย ป๊าด พี่น้อง
ขอนพี่น้อง
เฮ้ย ขอนม่วงเด้อจ้านี่ ขอนม่วง ขอนม่วงงามๆ เฮ้ย พี่น้อง เฮ้ย ดึงไปเบิ่งทีละงามๆ คลิปแรกแห่งอันนี้ของยาย ป๊าด อ๋อ พี่น้อง พุ้น ทางพุ้นกำลังจูมเนาะเฒ่าเนาะ เห็นบ่ โอ้ย อ้อมเลยพี่น้อง เปิด บาดสิพ้อก็บ่ยาก โอ้ย ให้ดึง ดึงเอาทางพี่ก่อน พี่น้อง
ดึงแน่น
พี่น้อง อุ้ย กำลังอ่อนๆ เนาะเฒ่าเนาะ ปื๊ด พี่น้อง เอา
เนาะพี่น้อง มันขาด
เห็นบ่ ขาด ดึงงามๆ เลยติ นั่น บึบ โอ้ย ต้นม่วง
งามเนาะพี่น้อง มันขาด
ต้นม่วงเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ เปิด เห็ดขอนม่วงเพิ่นตัดออกเนาะจ้ะเนาะ
โอ้ ยากพี่น้อง
เห็ดขอนมันก็ดึงจังซี่แหละเฒ่า แล้วก็ไปปาดแกงเนาะเฒ่าเนาะ ปื๊ด นี่ ได้แกงแซ่บๆ แล้ว บ่แกงก็ลาบ โอ้ย เต็มขอนเลยพี่น้อง เอา ส่ำนี้ก็พอใจแล้วเนาะจ้ะเนาะ เอ้ย ปื๊ด
ดึงกินหัวสั่นเลยพี่น้อง
<laughs> เต็มกะต่าน้อยเลยเลยพี่น้องเอ้ย บ่เต็มก็เหลือน้อยเลย อย่าแกะออกติล่ะ แกะออกเอา โอ้ กะสั่นก็บ่ได้ละพุ้น ยายบ่ได้ถ่ายทางพุ้น มันจะได้เฒ่า ปื๊ด อ๋อ นี่ เอาเดี๋ยว เดี๋ยว เอ้ย ดึงเอาจังสีจะค่อยไปปาด ว่ายายสิแกงน้องพี่น้อง มันดึงยากบ่ได้ลีลาเด้อจ้าเด้อมันดึงยากปื๊ดบึง เออหมานหมาน
ซ้ำหากมันดึงได้พี่น้องมันบ่ขึ้น
นะ นี่พี่น้องปื๊ดงามงาม โอ้ย <laughs> เก็บบ่อยากปากเลย โอ้ย พี่น้องได้พอแกงอยู่ไปเช้าเฮาไปปาดบัดนี้
ออกพี่น้องเด้อ
นี่ ไปปาด เอาคนแล้วแล้วก็มาเทนี่พี่น้องงามๆเลย ไปบัดนี้ไปปาดขาออกเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องมาห่อแล้วยายกับตา
มาพี่น้องมาปาดขาใส่กัน
ตัดขา
ปาดตีนมันออกพี่น้อง
ตัดขาไป แกงไปหลาดเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า
มาพี่น้องมา
หอนแห้งขนาดจะเศร้าได้พี่น้อง นี่เอามาเดี๋ยวก็ตัดขาจริงๆเนาะจ้ะเนาะ เอามากองลงสิก็เลยรถเขา พี่น้อง ตัดออก พี่น้องที่บอกอ่อนๆ บอกแกะอยู่นะเขา
คนมาเนาะพี่น้องเนาะ
เอาสิมัน บ่ได้ไปทางใดก็คน พอดีตาทองเราไปกลหลุม เดี๋ยวบ่ต้องถามเลยจ้ะตาทองเราแขนเราคน
มันเข็นพี่น้อง
มันเข็นได้อจ้ะ เราเข็นมาหลายมือแล้ววันนี้ไปกลนี่จะเจ็บตัว นอกจากก็เลยคัดไว้ ตาทองเราไปผอเราก็มาอื่นไป เก็บมาจ้ะเนาะ หมานหมานหมาน
ไปสว่าง เนาะพี่น้อง
แล้วก่อนนะจ๊ะเนาะ เห็นบ่พี่น้อง งามแฮง งามงาม แต่เราสิแต่ สิบ่ได้แกงให้เห็นดอกจ้า ให้เห็นแต่ปาด เดี๋ยวแกงทะลาบก็ได้เนาะจ้าเนาะ พี่น้อง มาปาด งามแฮงเนาะ
งามตัว เห็ดอ่อนๆ นะ
กำลังอ่อนๆ กำลังแกงกำลังลาบเลยนี่ ใส่กับแกงใส่หน่อไม้แกงเปื้อกระแสบไปจ้าเด้อนี่ เห็ด ขอนม่วงขาวๆงามๆ นี่ตัวนี้กำลังเป็นปากปิ้งนะเฒ่านอนนี่ ปากปิ้งเพิ่นน่ะ
ปิ้งเขาเอิ้นว่าดอกจู้
ดอกจูมนะ <laughs> อ๋อ บัดนี้ ยายกะสิจบคลิปเด้อจ้าเด้อ ยายกะสิจบคลิป ไปเก็บผัก อูเนี่ยเก็บ
เก็บผักอีหยัง
โอ้ย ก็บอกผิดบ่ถือมาจ้าไปเก็บเห็ด เก็บเห็ดขอน
คลิปเห็ดขอนม่วงไว้เพียงเท่านี้ล่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายนี่ด้วยจ้า ยายรักพี่น้องด้วยจ้า จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เลยจ้า ขอให้แฟนคลับสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคน ซื้อเลขก็ให้ร่ำให้รวย ให้ยิ่งๆขึ้นไปด้วยจ้าเด้อ สวัสดีจ้า จ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ไปแล้วพี่น้อง ปาดขาเห็ด ขอนม่วง
จ้า ปาดแล้วล่ะ งามๆเลยเนาะจ้าเนาะ